แต่เราจะเอาแบบพุงซาฮูเลส เคสซาฮูเลส
โห
ทองมาแน่เฮ้ย ผมต้นเสมอมึงควรที่จะเล่นว่ะพี่ชายแต่ถ้าจะเล่นล่ะ
บอร์ดเด็กมาแล้วเย็ดหีเด็กเอ็น
ว้ายฉี่เลยสลามเลย
เติมเงินเข้าไปแล้วก็เข้าไปที่ Give Away ใส่โค้ด PDN
อืม
ที่อยู่กับคีย์ดับ
อืม นี่ครับผมคุณก็จะมาร่วมหนุกคือคุณง่ายๆเลยมีโอกาสได้มีกับปืนต่างๆนานานะครับผมนะอ่าเวลาเติมเงินเนี่ยใส่โค้ด PDN จะได้บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนอะเป็นเฮียอะไรสัตว์
เอา รอรอเบรกอยู่
เอ้ยทำไมหน้าถึงเป็นอย่างนี้วะพี่ลองอธิบายหน่อยดิ
ผมอยากจะบอกว่าเดี๋ยวขึ้นขึ้นมาเลย
บอกว่า เออเออ
ตอนนี้ผมเพิ่งกลับไปไลฟ์เรียกว่าจัดรายการใน TikTok
อุ้ยหยีโดจิน
ดีเจไม่ใช่หยีโดจินบัณฑิตบิทฟักออฟเดี๋ยว
ครับผม โอ้
ไม่รู้เขาจะขึ้นหน้าขึ้นชื่อเราถูกหรือเปล่า
ย ขึ้นถูกเลยผมจะแคปไว้ให้
ขอบคุณ
เป็น TikTok บัณฑิต
ผมจะจัดเวลาหกโมงครึ่งเป็นต้นไปหกโมงเย็นนะเป็นช่วงหกโมงครึ่งเป็นต้นไปเป็นต้นไปแวะมาดูกันได้
อือฮึ ครับ ครับ
วันนี้ก็โดนมิดบุ๊กเจ็ดเจ็ด
โอ้โหเจอเขาหมด
เจอน้องกี้ที่อยากจะไปหอมหัวแล้วก็เลียรักแร้น้อง
โอ้โหดมไม่ใช่เหรอเลียเลยเหรอพี่
เอาอ๋ออ๋ออ๋อดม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 
วันนี้เราจะไปเล่น Crash Battle กันพี่ชาย
เราไม่เล่นเคสแบทเทิลแต่เรา
อ้าวทำไมถึงไม่เล่น Crash Battle
เราอยากจะเปิดกล่องตรงๆ
skin กลัมเปิลอื
เปิดไปเลยแค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
มคือ อันนี้คือแม่งคือกล่องใหม่เว้ยที่เพิ่งมาวันนี้เลย First Touch วันนี้เลยครับผมนะมันเป็นอีเวนต์ไอ้
กล่องอะไรครับ
skin temple ที่อะไรเนี่ยแหละ
Temple เนี่ยแปลว่าวัด
อ่าแล้วรอพี่ชอบไหมชอบวัดไหมเวลาแกบวชมาเป็นไงบ้าง
โอ้โห ดีครับ
เออมีเรื่องเล่าไหมพี่มีเรื่องเล่าไหม ก่อนที่จะเริ่มกัน
เรื่องเล่าไปรอฟังคลิปหน้า
อ๋อคลิปนี้มารีบเลย
อันนี้เกริ่นไปเยอะแล้ว
อ๋อเกินเยอะนะ
เกริ่นไปเยอะเกริ่นกันโคตรเยอะ
อ๋อ อันนี้คือบอกก่อนว่าเรามาเปิดกันที่เริ่มแรกกันดีกว่าหนึ่งดอล เล่นกันแบบขำๆแต่เป็นโจ๊กเกอร์โหมดโจ๊กเกอร์สามสิบหกดอลลาร์มีโอกาสได้ไอ้เฮียนี่สี่ร้อยถ้าคุณดวงดีกดครั้งละสามหกห้าทีร้อยแปดสิบพร้อมไหมพี่
ลองดูไหม พร้อม
กูขอประเดิมก่อนแล้วกันพี่ ลิมกิม
ลิมเกม
มึงให้มึงอีกทีดิพี่ให้มึงอีกที
เออแค่ตัว
พลังแห่งขี้มูกเดี๋ยวพลังแห่งขี้มูกว่ะพี่ โหสิบดอลลาร์
แฟนเขาจะโมละ
สิบดอลลาร์นี่จบเลย
เปิดไปเท่าไหร่อะ
พร้อมไหมพี่ เปิดไปร้อยแปดสิบพี่รอบแรก
ไม่ไหวว่ะ กล่องกล่องไม่เหมาะกับกูเลย
Open again พี่ อีกทีเอาไม่ไม่เหมาะหรอโอเคงั้นไม่ต้องไป
เดี๋ยวดูว่าหลังจากไอ้เนี้ย
มีแต่กะหรี่
ก็มีแต่กะหรี่กะหรี่ปั๊บ
อ่ะทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่ง
อ่ะดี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 
ทีเดียวนะ
มันสู้กูไม่ได้หรอกไอ้พวกเนี้ย
กูมั่นว่าได้กูมั่นใจว่าได้แน่ๆถ้ามึงกดอ่ะเลือก
กดนี่นะเฮนะ
ครับ
สีเมียนซาน
ซีเมนซัน ยี ทองมาแน่เฮ้ยเอาพ่อมึงตาย
เฮีย
ไปเถอะย้ายเถอะ
ประทับก็บอกดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
อีกทีไหมอีกที
เปิดที่เท่าไหร่เนี่ยกี่บาทอะ
เปิดทีละ เอ่อร้อยแปดสิบ
โอ้โหเฮีย
ทีสุดท้ายทีสุดท้าย
วัดไปเลยปะ
เออว่าแม่
เมียงซอย
เมียงไฟ
เสียงกำลังหายแหบเลย
ว่าได้แน่
แหบไปแก้ววะเนี่ย
เอ้า
โอ้โห
ย้ายมาพี่
ไอ้เฮียนี่ห้าเปอร์เซ็นต์บ้าไปเนี่ยศูนย์จุดหนึ่งเนี่ยไอ้สัตว์ห้าเปอร์เซ็นต์คุยไอ้เฮีย
ฟูไหมพี่วัด
เปลี่ยน
เหรอ
กล้อง
โอเคเปลี่ยนนะ
กูอยากได้ทุงทุงซากุระที่กูเคยเปิดอ่ะ
อันนี้ดีกว่าสี่ดอลลาร์มันคือกล่องแอสมอสโฮลาบิม
เออแจ๋ว
ยี่สิบดอลครั้งละโอกาสที่จะได้แบบ rate ดีสุดคือ ศูนย์จุดหนึ่ง อยู่เท่าไหร่ ศูนย์จุดสอง นี่ยี่สิบหกแต่เราจะเอาแบบทุงซาฮูเลส เชสซาฮูลุง
โห
ลัมเก้เจ็ดห้าสองทีเดียวเลิก
เจ็ดร้อยเลยวะ
มั่นใจแน่ๆว่าอย่างน้อยต่ำๆต้องมีสี่ร้อยอัพ เขียวเสียวกีตอ
คุณเชื่อฉัน
เชื่อคัน
เวจะฉันยังเงินอีกไหมแต่ในใจในเดินก่อน โอ้ยเฮียพันแปดพันเก้า
เฮียพันเก้า หนึ่งพันกับแปดร้อย
เยนโด มาเด้
ไอสัตว์ พลังแห่งโจ๊กเกอร์คิมุโป่งคิมุบอกฟักเกอร์
โป่งหินเหล็กไฟเว้ย
เฮียโป่งหินเหล็กไฟของแท้กล่องอะไรเนี่ย The Daily Shocker
เดี๋ยวรีบโซกันเดี๋ยวโฟเป็นทรายเว้ย
เฮีย เป็นไฟด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะทำเงินก่อน
เฮียว่า
ทุนแล้วแหละเดี๋ยว
พอสองพันเก้าแล้วพี่พอแล้ว
เฮ้ย
สองสองพันแล้ว
เฮ้ยมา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 
หยี
ทุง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 ด้วยทุงทุงไอ้เชี่ยนี่นะ
ข้างทุงทงอยู่ข้างล่างข้างล่างอยู่ล่างสุดอยู่ล่างสุดเลื่อนลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุงทุงทุง
เลื่อนลงมาล่างสุดพี่ทุงทุงอ่ะ
ไหนทุงทุงอ่านี่นี่ทุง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 นี่คือบั๊กบั๊กของเกมนี้เลย
นี่ทุงทุง จ็อกเกอร์
โจ๊กเกอร์ด้วย
ล่างขวาล่างขวา ขวามือหกร้อยเลย
คุณรู้ไหมอ้าว คุณก็รู้ ว่าผมมันโคตรซุปเปอร์ทุงทุงฮารูฮาเบ
คารุฮาเบด้วยพันสองห้าหกร้อยได้พันสอง
ว่าตามผม
ว่าตามพี่
คือผมไม่ต้องทำอะไรกล่องนี้บั๊กอยู่แล้วทุงทุงเพื่อนผม เป็นไง เป็นไงอะบั๊กอยู่แล้ว
เฮีย พอพอพอพี่พักนะพักไดเวอร์นะ
พักเลยพักเลยกำไรเพียบเป็นไงอะ
พักไดเวอร์เลย ทุงซาฮูเล่เซฮาโลครับผม
ใครดูถึงนี้ให้คอมเมนต์ก่อนเลยว่า
ว่า
ไปดูไลฟ์พี่หยี TikTok หกโมงครึ่ง
ดูไลฟ์พี่หยี TikTok หกโมงครึ่ง
ทุกวัน
ทุกวันครับผม นี่ด้านล่างในคลิปชั่นเดี๋ยวผมจะทิ้ง
ผมไลฟ์
TikTok พี่หยีไว้เลย
TikTok เหมือนเดิมแล้วดีเจหยีโดจิน
เออ
comeback แล้ว
โดจิน come back มา fuck it เบีย
ใครเข้าไปกดติดตามส่งของขวัญขอให้รวย มีแฟนสวยๆ
อืม อืม
ขอให้เปิดกล่องได้ของดีเปิดมีดได้ของดี
ดีเต็มหน้า
แล้วก็ได้ดีหม
แม่ง ได้ดีผมด้วยถ้าเป็นผู้หญิงอะ
คือลมเลียเลยเลียแล้วได้เลียเอาถ้าเป็นผู้หญิงขอให้ได้อวยคม
โอ้ยโอ้ยขม อ่ะถ้าเป็นแบบ แอล จี บี ที ขอให้ได้
หยุดเต็ด
ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วไอ้เหี้ยถ้าเป็นเลสเบี้ยนขอให้ได้
ใช่อยู่ เก๋วหี่
มันก็ยังไปได้ของมัน
เออใช่ใช่ใช่
อ่ะเท่านี้แล้วกัน
ครับ
อย่าลืมนะครับผมนะหกโมงครึ่งทุกวันนะครับผม พี่หยีติ๊กต็อก ครับผม
ฝากด้วยฮะ
สวัสดีครับ
เจ็บที่ต้องปรีเธอไป
ฮีเธอไปฮีเธอไปฮีเธอไป
ปีลูฮีเธอจนหีดำ
ดูฮีเธอจนหีเธอดำอ๋อฮะอ๋อฮะ
ปีลูฮีเธอจนบอบช้ำ
ดูหีเธอ จนบอบช้ำบอบช้ำ
ปีลูฮีเธอที่กันนำ
อ๋อ กันนำ หีเธอกันนำอ้อ
กันนำเขาในรูลูฮีเธอตามต้องการแล้วก็กลับไปนอนฉากว่าวอีกสามท
ต้องการ สามที่สามที่
ี จากคนดี
อ่า
เจ็บฮีเล
เจ็บหีเล
ย
ย
อยากเลียฮี ให้เธอสักสามวันสี่วันแล้วก็เลียหลักแร้นั้นของเธอ
เลียหี
ส่วนตัวฮี จะขอเลียฮีเธอ ขอเลียฮีเธอรู้ฮีของเธอดำดี
เฮียอะไรวะเนี่ย กูฟังเฮียอะไรบิ๊กอันนั้นบิ๊กแอะอันนี้บิ๊กอะไรบิ๊กดิกเหรอ
เออ big dick big dick แดกเข้าไปในซิฟิลิสเพนนี่